눈에 밟히는 게 많아져. 괜한 실수들이 잦아져. 혹시 우리가 you never know. 설마 하는 맘이 커져서 너를 안아주는 꿈을 꾼다면 내일 해가 뜰 때 너의 품이면 I will always
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lukmeerlw อีกแล้วนะคะ เย้สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนมีอะไรเปลี่ยนไปคะมีหน้าม้าค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าตามนางเอกซีรีส์ในเรื่อง Nevertheless นะคะ ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าท็อปฮิตติดกระแสแบบสุดๆนะคะ ซึ่งนางเอกในเรื่องนี้นะคะ ก็คือฮันโซฮีนั่นเองนะคะ ทุกคนซึ่งเราจะบอกว่าเราอ่ะได้ปลื้มเขาตั้งแต่เรื่องก่อนหน้านี้ที่เขาแสดง The World of Marriage นะคะทุกคนนางก็สวยไม่แพ้กับเรื่องเก่าเลยค่ะ มีความแบบว่าละมุนสวยเซ็กซี่ขี้เล่นในตัวแบบคือดีไปหมดนะคะ แล้วก็นอกจากวันนี้นะคะที่เราจะมาแต่งหน้าตามนางเอกแล้วนะคะ เราก็จะมาสอนตัดหน้าม้าแล้วก็เซ็ตผมด้วยใดๆก็คือจะเรียกว่าสอนได้ไหมสำหรับหน้าม้าเพราะว่าเป็นการตัดหน้าม้าครั้งแรกของเราเลยนะคะสำหรับหน้าม้าซีทรูแบบนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนตัดกลับมาที่หน้าสดกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมผิวเลยละกันนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกลูกหมีจะใช้เป็นโทนเนอร์นะคะ วันนี้จะใช้เป็นของ Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ Madagascar Centella Toning Toner นะคะทุกคนตัวนี้เลย ซึ่งอันนี้นะคะอย่างที่คนรู้กันเนาะว่าโทนเนอร์เขาก็จะช่วยแบบว่าทำความสะอาดผิวของเรานะคะ เตรียมผิวของเราให้พร้อมที่จะรับ SKINCARE ในขั้นตอนต่อๆไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสารสกัดหลักๆนะคะ มาจาก Centella Asiatica นะคะหรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือใบบัวบกนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสารสกัดบริสุทธิ์จากมาดากัสการ์นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน ซึ่งสารสกัดนี้นะคะเขาก็จะช่วยในเรื่องของแบบว่าการสมานแผลของเรานั่นเองค่ะฆ่าเชื้อต่างๆนะคะ แล้วก็ลดพวกรอยดำรอยแดงนะคะ หรือว่าการบวมช้ำนั่นเองค่ะ แล้วก็พวกแผลที่เป็นแบบรอยนูนนั่นเองนะคะเขาก็ยังมีสารสกัดอื่นๆอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่า พี เอช เอ นะคะ ที่จะมีอนุภาคที่ใหญ่กว่าค่าพวก เอ เอช เอ บี เอช เอ นะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดการระคายเคืองนั่นเองค่ะ แล้วก็จะกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวใหม่นะคะ ค่า พี เอช ประมาณ ห้าจุดห้า ค่ะทุกคน ซึ่งจะเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ที่มีความว่าใกล้เคียงกับผิวของเรานั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวมาเช็ดหน้ากันเลยละกันนะคะ แล้วก็โทนเนอร์ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเนี่ยจะแบบว่าไม่มีสารระคายเคืองต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแอลกอฮอล์นะคะ พาราเบน ซิลิโคนนะคะ หรือว่า mineral oil แล้วก็พวกสีสังเคราะห์ต่างๆค่ะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือเขาไม่ทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะ ทุกคนก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับตรงนี้ ซึ่ง SKINCARE ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็น SKINCARE ของเกาหลีค่ะทุกคน เวลาเช็ดไปแล้วนะคะ ผิวก็จะดูมีความแบบชุ่มชื่นขึ้นค่ะทุกคน แล้วก็จะรู้สึกสดชื่นมากๆนะคะ ตัวนี้คือแห้งเร็วมากนะคะ สามารถลง SKINCARE ตัวอื่นแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยนะคะทุกคน นี่ก็จะใช้มือเนี่ยทำการกดๆนะคะทุกคนเพื่อทำให้ตัวโทนเนอร์ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะจะบอกว่าโทนเนอร์อันนี้เราก็ใช้มาสักพักแล้วนะคะรู้สึกว่าเออน้องเนี่ยเป็นโทนเนอร์ที่แบบว่าช่วยปลอบประโลมผิวนะคะปรับสมดุลของผิวได้ดีค่ะทุกคนอ่ะขั้นตอนต่อมานะคะเดี๋ยวลูกหมีก็จะลงเป็น Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ เหมือนเดิมค่ะทุกคน Madagascar Centella Ampoule นะคะตั้งแต่ซื้อมาก็คือใช้น้องทุกวันเลยนะคะอย่างที่เรารู้กันว่าแอมพูบางทีมันจะมีความแบบว่าเหนียวเหนอะหนะหนึบๆใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าตัวนี้คือเป็นแอมพูที่แบบว่าซึมไวแล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนหน้าเลยค่ะลูกหมีใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะซึ่งน้องคนนี้นะคะเขาก็จะช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวของเราค่ะแล้วก็ช่วยสมานแผลของเราได้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ตัวนี้เขาสามารถช่วยในเรื่องของสิวได้ด้วยค่ะลดการเกิดสิวต่างๆนั่นเองนะคะช่วยทำให้ผิวของเราอะแข็งแรงแล้วก็ชะลอการเกิดริ้วรอยได้ด้วยนะคะทุกคนจะมีสารสกัดหลักๆนะคะมาจาก Centella Asiatica เหมือนกันค่ะทุกคนแต่ว่าตัวนี้จะมีมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเนี่ยพอทาไปแล้วนะคะสังเกตได้ว่าผิวมันจะดูมีความแบบว่าฉ่ำๆขึ้นนะทุกคนตัวนี้ลูกหมีรู้สึกว่าพอใช้ไปแล้วผิวมันจะดูอิ่มน้ำแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นกับผิวได้ดีนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ควบคู่กับโทนเนอร์นะคะทุกคนก็จะช่วยทำให้แบบว่าการบำรุงผิวนะคะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งอันนี้ลูกหมีก็เลยซื้อมาใช้คู่กันทั้งสองตัวเลยนะคะก็ลูกหมีซื้อมาจากร้าน All About You ค่ะทุกคนหลายคนอาจจะแบบรู้จักกันอยู่แล้วเนาะสำหรับร้านนี้นะคะเขาก็จะเป็นร้านที่นำ SKINCare ที่แบบว่าไม่มีการทดลองกับสัตว์หรือว่าบางตัวก็จะเป็นออร์แกนิกเลยนะคะทุกคนมาขายเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะคะทุกคนเดี๋ยวลูกหมีจะแปะลิงก์ร้านไว้ให้ละกันเนาะอ่ะต่อมาเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันเลยค่ะแต่งหน้าของเราในวันนี้นะคะทุกคนก็จะมีความเป็นโทนสีแบบว่าสี coral coral peach peach นะคะซึ่งอุ้ยซึ่งยูนาบีนะคะก็จะแบบว่ามีความว่าเอ้ยเป็นนางเอกซีรีส์ที่แบบมีความแต่งหน้าอยู่นะคะเพราะว่าสีก็ค่อนข้างชัดอยู่นะคะทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลงงานผิวกันก่อนซึ่งงานผิวแบบเกาหลีนะคะก็ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ cushion กันใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้ลูกหมีคือแบบว่าไม่ได้ใช้ cushion สักเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่จะใช้เป็นรองพื้นก็เลยว่าเลือกรองพื้นที่มี texture แล้วก็ finish look ที่ใกล้เคียงกับ cushion มานะคะวันนี้ก็จะใช้เป็น MAC Light Full Naturally Flawless Foundation เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกนั่นเองค่ะทุกคนลูกหมีก็ใช้สีเบอร์ เอ็น ซี สามสิบ นะคะก็เดี๋ยว ลงรองพื้นกันเลยแล้วก็ใช้ควบคู่กับ Beauty Blender นะคะ จะบอกว่าเวลาเราลงรองพื้นให้ได้งานผิวๆนะคะทุกคนแนะนำว่าให้แบบว่าบีบรองพื้นมาแล้วก็ทำการ warm กับมือก่อนนะคะทุกคนแล้วเราก็ค่อยๆแต้มไปที่หน้าของเรานะคะแล้วก็ค่อยๆใช้ฟองน้ำอ่ะกดกดกดลงไปนะคะทุกคน finish look มันจะได้แบบมีความเบาบางมากกว่าแบบเราป้ายตัวรองพื้นลงไปเลยนะคะ
What is in your mind?
너도 나를 사랑한다면
จริงๆใช้ทาเป็นแบบวันไหนที่เราแต่งหน้าแบบ everyday look อะไรใดๆก็ได้นะ สำหรับผิววันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนมีความว่าเบาๆเนาะต่อมานะคะก็จะลงเป็นคอนซีลเลอร์ค่ะ Sephora นะคะ Best Skin Ever ค่ะ สีเบอร์ ยี่สิบหก นะคะ ลงบริเวณแบบว่ารอยดำต่างๆนะคะ ใต้ตา ซอกจมูก แล้วก็ขอบปากนะคะทุกคน วันนี้งานผิวเราจะต้องผิวดีนิดนึงนะคะ เพราะว่ายูนาบีแบบว่าผิวดีมากนะคะ แบบในเรื่องก็คือมีความว่า ใสขาวแบบขาวจั๊วคือแบบ ผิวดีอะทุกคน
수 있다면 우리 이야기를 타고 어디든지 갈 거야.
ต่อมาเขียนคิ้วกันนะคะ ลูกหมีก็จะใช้เป็น Maybelline Define and Blend Brow Pencil นะคะ ไปตามโครงคิ้วของเราเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็แต่งหน้าสไตล์เกาหลีมันจะมีความแบบคิ้วตรงๆนิดนึงนะคะ ก็จริงๆ ลูกหมีก็แบบสักคิ้วให้เป็นทรงตรงๆอยู่แล้วนะคะ เราก็จะเขียนไปตามโครงคิ้วของเราเลย ก็เดี๋ยวเราจะใช้มาสคาร่าคิ้วกันนิดนึงค่ะ ลูกหมีจะใช้เป็นตัวดีตัวเดิมนะคะ นี่เลยค่ะ Heavy Rotation นะคะของ Kiss Me ค่ะ สีเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ เวลาปัดก็ปัดยกขึ้นนะคะ ไปตามแนวคิ้วของเราเลยค่ะ
너도 나를 사랑한다면
ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาแต่งตากันนะคะ ซึ่งตาของนางเนี่ยจะมีความแบบว่าเป็นสีแบบ coral coral นิดนึงนะคะ ทุกคนเป็นแบบส้ม peach peach นะลูกหมีก็จะใช้เป็นครีม blush ลงนะคะ ทุกคนก็อันนี้จะเป็นของ Hourglass นะคะ ทุกคนสี Wonder นะคะ ก็จะใช้นิ้วของเรานะคะ วนๆไปที่แท่งแล้วก็แต้มไปช่วงบริเวณเปลือกตาเลยค่ะ สีเขาจะมีความแบบส้มๆ peach peach นะคะ ทาไปทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ก็จะลงเป็นแบบฝุ่นกันบ้างนะคะทุกคน ก็จะใช้เป็นของ Sephora ค่ะนี่นะคะ จะเป็นอันนี้จริงๆเขาเหมือนเป็น palette ที่เอาไว้ปัดแก้มนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้กับตานั่นเองค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวลูกหมีจะใช้เป็นสีตรงกลางตรงนี้นะคะ แบบมีความส้มๆ แล้วเขาก็จะมีผสม shimmer เบาๆนะคะ แถบไปทั่วเปลือกตาเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วก็เน้นๆช่วงบริเวณแบบว่าชิดโคนขนตานะคะ
Am in love this time 너라서 만들어가는 기억 속에 늘
ต่อมานะคะก็จะใช้เป็นสีอันแรกค่ะทุกคนใน palette เดียวกันเลยนะคะ ก็จะแต้มช่วงบริเวณหัวตาค่ะทุกคน สีนี้จะมีความว่าอมชมพูนิดนึงนะคะ
왜일까 눈에 밟히는 게
เสร็จแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ตัวสีสุดท้ายเลยค่ะทุกคน สีนี้จะมีความแบบเป็น shimmer อมส้มๆนะคะทุกคนก็จะทาทั่วเปลือกตาของเราเลยค่ะ แถบๆเน้นๆบริเวณกลางตานะคะนี่ตาเราจะแบบไม่ได้วิงมากค่ะทุกคน พอให้แบบมีความเหลือบๆส้มๆก็พอ ต่อมานะคะเราก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะทุกคนก็ที่ดัดขนตาวันนี้ใช้เป็นของชูค่ะซีรีส์เรื่องนี้ก็คือแต่ละฉากที่เป็นฉากแบบเลิฟซีนต่างๆหรือฉากที่เป็นแบบสิบแปดบวกอะไรอย่างนี้นะคะคือแบบไม่มีความว่ารู้สึกว่าเป็นสิบแปดบวกเลยอะทุกคนความแบบละมุนละเมียดละไมเป็นแบบ เป็นแบบดูอบอุ่นนะไม่รู้ทำไมดูฉากแบบนี้รู้สึกดูอบอุ่นนะแบบปัดมาสคาร่ากันต่อนะคะใช้เป็นของ Kiss Me นะคะ Heroine Made ค่ะตัวดีตัวเดิมเลยนะคะ ในเรื่องนี้คือยูนาบีก็ขนตาเด้งอยู่นะคะ เราปัดมาสคาร่าแล้วอยากให้แบบขนตาดูยาวนะคะเราจะจิกที่แบบโคนขนตาแล้วก็ทำการขยี้ค่ะทุกคนมันจะช่วยทำให้แบบว่า ขนตาเราดูยาวขึ้นด้วยนะคะนี่ วันนี้เราก็จะใช้เป็นดินสออายไลเนอร์นะคะ Cosluxe Touch Me Auto Pencil Eyeliner นั่นเองค่ะอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะเราก็จะเขียนช่วงบริเวณแบบว่าชิดโคนขนตาของเรานะคะแล้วก็วิงหางแค่นิดเดียวแบบนิดเดียวเท่านั้นค่ะทุกคนเพราะว่าตาในลุคนี้นะคะคือเขามีความแบบว่าอ่อนๆไม่ได้แบบจิกอายไลเนอร์หนาจนเกินไปนะคะเราเลยเลือกใช้เป็นแบบดินสอเพราะว่ามันจะให้ลุคที่แบบมีความ soft มากกว่าตัวพู่กันนะคะงานแก้มกันบ้างค่ะทุกคนเราก็จะใช้ตัว stick อันเดิมนะคะของ Hourglass อันนี้เลยนะคะทุกคนก็จะแต้มไปช่วงบริเวณหน้าแก้มนะคะวันนี้เราจะทาประมาณตรงนี้นะคะทุกคนเพื่อให้หน้าเราเนี่ยดูแบบว่ามีความละมุนดูเด็กลงด้วยนะคะถ้าเกิดใครแบบว่าชอบความโทนพีชพีชส้มๆอะไรประมาณนี้เราแนะนำสีนี้เลยนะคะพยายามปัดอย่าให้มันเกินปีกจมูกนะคะทุกคนถ้าเกินเราก็แบบเช็ดๆออกนะคะเพราะว่ามันจะทำให้หน้าแก้มเราดูย้อยนะคะและหน้าเราอาจจะดูมีอายุก็ใช้ palette เดิมเลยนะคะของ Sephora อันนี้เลยค่ะใช้สีแรกกับสีที่สองนะคะผสมกันแล้วก็ปัดช่วงบริเวณหน้าแก้มเลยค่ะ
마저도 우리의 밤을 비추고 있어 비추고 있어
ที่ได้ในวันนี้ก็จะมีความประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวต่อมาเราจะมาลงไฮไลท์กันนะคะซึ่งไฮไลท์วันนี้ลูกหมีจะขอใช้เป็นแบบ stick นะคะทุกคนเพื่อให้งานผิวที่ดูแบบละมุนตุ้นมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะใช้เป็นของ Fenty Beauty นะคะชื่อสีว่า Star Stuck นะคะจะมีความแบบสี มุกมุกอะไรประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็คือฟาดแล้วนะคะทุกคนมันจะเป็นงานแบบผิวผิว
처음으로만 가는 결말 다시 맞이할 이 밤 속
ขออนุญาตใช้ highlight stick อันนี้นะคะแต้มช่วงบริเวณหัวตานิดนึงค่ะตาเราดูมีความแบบเป็นประกายประกายนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นงานปากใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคนลุคนี้นะคะยูนาบีปากเขาก็จะมีความแบบสีชมพูชมพู coral coral นะคะเดี๋ยวเราจะมาผสมสองสีละกันนะคะเดี๋ยวลูกหมีจะลงเป็น base ปากก่อนนะคะสีแรกจะใช้เป็นของ โฟร์ ยู ทู ค่ะทุกคน Multi Pie นะคะสีเบอร์ศูนย์สี่ค่ะ ก็ใช้แปรงนะคะทำการ warm warm ที่มือเราก่อนเป็นสีประมาณนี้ค่ะทุกคนก่อนลงปากให้ดูก่อน
I'm in love this time 너라서 만들
เพิ่มสีสันนิดนึงบริเวณข้างในปากเรานะคะ ก็จะใช้เป็นของ Bobbi Brown นะคะทุกคน อันนี้จะเป็น Cut Lip Color นะคะ สี Cranberry ค่ะ สีจะมีความแบบว่าแดงกำๆนิดนึงนะคะ สีประมาณนี้ค่ะ
왜일까 눈에 밟히는 게 많아.
คนสีที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะบอกว่าวันนี้นะคะพิเศษกว่าการแต่งหน้าค่ะ คือทางเรานะคะจะมาตัดหน้าม้าไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะคะทุกคนถ้าทุกคนสังเกตคือเราอ่ะเป็นคนที่แบบไม่มีหน้าม้าแล้วก็ไม่ได้ไว้หน้าม้าใช่ไหมคะแต่ว่าเพื่อความ complete look ใดๆของยูนาบีนะคะ เราจะทำเพื่อทุกคนค่ะ เราจะมาตัดหน้าม้าไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ ก็ไปเริ่ม
돌아가지 않은 midnight 그 속은 깊어져만 가. 다시는 빠져나올 수 없게 너로 채워왔던 매일 밤.
นะคะก็แนะนำว่าใช้เป็นกรรไกรที่เขาเอาไว้ตัดผมนะคะทุกคนแต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยใช้กรรไกรตัดกระดาษทั่วไปนะคะ ผมที่ออกมา
비슷한 너라서 만들어가는
มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเมื่อกี้เราไปแบบสไลด์ผมมานิดนึงนะคะแล้วก็จะปล่อยช่วงบริเวณข้างๆออกมาด้วยเลยนะคะ ในลุคคือเขาจะมีความแบบว่าตรงข้างๆอ่ะคือเขาจะแบบสไลด์สไลด์ใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าลูกหมีอ่ะคือสไลด์มาอยู่แล้วนะคะ ตอนที่ตัดผมเนาะก็อาจจะแบบไม่ได้ทำอะไรกับข้างหน้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่โลม้วนผมตรงนี้นิดนึงเพราะว่าแบบปกติลูกหมีจะแสกตรงกลางใช่ไหมคะแล้วเหมือนแบบมันก็แบบไปตามบริเวณที่เราแสกอะทุกคนหน้าม้ามันเลยมีความแตกๆแบบนี้อันนี้ลูกหมีม้วนเก็บหน้าม้าไปไว้ข้างบนแล้วเนาะจะใช้แกนม้วนผมอันนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Create Iron ค่ะทุกคนที่ลูกหมีเคยทำคลิปวิดีโอสอนม้วนผมไปนะคะ ใช้อันเดิมเลย อันนี้จะเป็นไซส์แกนขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตร นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีไซส์ที่ใหญ่กว่าแกนม้วนผมปกตินะคะ เพราะว่าในลุคที่ยูนาบีเขาเอ่อเซ็ตผมมาดูเหมือนว่าอารมณ์เหมือนแบบตื่นมาแล้วฉันก็เป็นอย่างนี้เลยคือเดี๋ยวเราก็จะมาทำชั้นล่างกันก่อนนะคะ ซึ่งผมเราอาจจะแบบมีความว่าสั้นกว่านางเอกในเรื่องเขานิดนึงนะคะ แล้วก็เหมือนกับแบบตรงปลายเขามีความว่าสไลด์มากกว่าเรานิดนึงนะคะ แต่ว่าเราก็ประมาณนี้แหละเออ
그걸로 쌓아왔던 맘과 시선은 깊어져만 가 깊어져만 가. Really and truly am in love. This time 너라서 만들어가는 기억 속에 늘 너로 가득 찬 시간 넘어 떠있는 달마저도 우리의 밤을 비추고 있어 비추고 있어. I cherish why
เสร็จแล้วนะคะ ช่วงบริเวณข้างหน้าตรงเนี้ยที่เมื่อกี้ลูกหมีแบบปล่อยให้มันตรงเลยใช่ไหมคะ เราจะแบบทำการม้วนแต่ว่านี้จะเปลี่ยนเป็นม้วนเข้านะคะทุกคน ม้วนเข้า เข้าหาตัวเราค่ะ ก็จะม้วนเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบไม่ต้องให้มันร้อนมาก นี่ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
너를 사랑하는 것과 처음으로만 가는 결말 다시 맞이할 이 밤 속에서 눈에 밟히는 게 많아져. 괜한 실수들이 잦아져. 혹시 우리가 you never know. 설마 하는 맘이 커져서
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับเมคอัพในวันนี้แล้วก็การตัดผมหน้าม้าของเราในครั้งนี้นะคะ ได้สืบเนื่องมาว่าหน้าม้าของเราเรารู้สึกว่าเราตัดอาจจะแบบมีความว่ามากจนเกินไปนะคะ ทุกคนแล้วก็เราแบบเป็นคนที่แสกกลางใช่ไหมคะแล้วก็หน้าม้ามันก็เลยมีความแบบเป๋ไปทางนี้เยอะนิดนึงนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ขอกำลังใจนิดนึงสำหรับการตัดหน้าม้าครั้งแรกของเราด้วยนะคะ ทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนแล้วก็จริงๆเมคอัพลุคนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถแต่งเป็นแบบ everyday look ก็ได้นะคะ หรือใครที่เป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแบบว่าโทน coral coral ส้มๆนะคะ ก็สามารถนำลุคนี้ไปแต่งตามกันได้ค่ะ ก็วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ